อ่านะครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก้านก็ได้จัดกิจกรรม K A N Game นะครับผมกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ ยี่สิบ นะครับผมนะชิงคุกกี้ สามพัน คุกกี้นะครับผมใครมานอนอ่างนี่ก่อนนะครับผมได้ สามพัน คุกกี้ไปเลยนะครับผมผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลองเข้ามากันดูได้นะครับผม
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินละเริงจำใสมารีบมารีบมาเร็วไว้ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน อรุณเบิกฟ้านกกาโบย
เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ KAN Channel อีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิป Reaction นะครับผมคลิปผู้ชายคนหนึงนะครับผมที่ เล่น Hotel นะครับผมแล้วเขาใช้แอปพลิเคชันในการแฮ็กนะครับผมแฮ็ก เดี๋ยวนะ เจ็บคอแฮกลดราคาของนะครับผมนะ เช่นแบบจาก ห้าพัน เหลือ หนึ่ง บาทแบบนี้ เฮ้ยเขาทำได้ไงนะครับผมนะ ตอนแรกผมก็ลองยังไม่ได้ดูนะ ตอนแรกผมดูปกคลิป เออ ผมดูปกคลิป แล้วผมก็อยากมาลองดูว่าเขาทำได้จริงไหมนะครับผมนะสำหรับวิธีนี้เนาะสำหรับเผื่อเราอยากจะเอาไปทำให้ของในเกมเหลือหนึ่งบาทเราจะได้กดซื้อแบบรัวๆเลยนะครับผมแต่เท่าที่ผมคิดไว้นะ ผมว่านะอาจจะได้นะผมแต่อาจจะหลอกตาเราเฉยๆแต่อาจจะซื้อไม่ได้ นั่นแหละเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปผู้ชายคนนั้นเลยนะครับผมที่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับผมไม่รู้ภาษาน่าจะไม่เวียดนามก็อินโดนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเนาะก็เราจะไปดูเลยครับผมนะจะเอาคลิปย่อๆมาแล้วกันนะครับผมซื้อ
Ya guys.
มงกุฎได้ อะไรแบบนั้นนะ
Oke, dan bisa kalian lihat di sini D M gue
เออแต่เขาบอ กว่าน่ะ
cuma ada delapan ratus enam puluh ya.
งั้นน่ะ แบบจะเปลี่ยนราคาของจากห้าพันน่ะ
Kismin bro. Oke.
ให้เหลือหนึ่ง บาท
Jadi di sini gue akan ngerubah harga
เออ ใช่ไหม
itemnya ya. Di sini lima ribu kita akan ubah guys. Cara ngubahnya seperti biasa, gue akan pakai aplikasi bantuan ya.
เนี่ยเขาบอกว่าจะเปลี่ยนราคาของจากห้าพันให้
Nah, buat kalian yang sudah menonton video-video mod A W Gaming pastinya sudah tahu ya.
เหลือหนึ่งบาท คู่อะไร วะ ผมอ่าน ซับที่มันขึ้นนะ คือเขาในช่องเขา มีซับภาษาไทยด้วยดีมากเลย
Karena kita akan memakai aplikasi seperti di video sebelumnya ya.
อารมณ์ง่ายๆแล้วเขาพูดเออมาลองกองแกงมาลองมาแนงมับมาลองปองเป
Oke, kita akan keluarin dulu ininya ya.
<laughs> ไม่ใช่นะ เออ แต่วันนี้เขากดออกนะครับผม
Nah, ini dia. Jadi kita akan memakai ini ya.
กดออกจากจอ แอปอะไรวะ
Ini namanya adalah Game Guardian.
จี จี นะครับผมนะ
Kalian bisa cari aja di Google ya, langsung klik aja namanya Game Guardian.
ครับ
Karena kalau dari Play Store itu nggak ada ya guys ya.
จาก อะไรวะ
Atau nanti kalian bisa langsung klik aja di deskripsi ya, bisa langsung download.
เขา จะใช้แอป นี้อะในการแฮ็ก เออง่ายๆ นะ
Oke.
จะใช้แบบ เปลี่ยนเลข
Oke, kalau udah terpasang kita langsung klik aja ya.
อะเปลี่ยนเลขอะไรวะ เลข ไอ้ของในเกม เออ แต่ผมก็ไม่เข้าใจมากนะสำหรับแอปพวกนี้เพราะว่าเครื่องมันไม่ให้รูทไง
Kemudian kita klik mulai langsung. Nah, kita masuk lagi ke gamenya.
เออ เขาก็เข้ามาในหน้าเกมแล้วครับผมนะ
Oke, nah di sini harganya lima ribu D M ya.
ตอนนี้นะครับ ผม
Dan sementara D M gue di sini cuman ada delapan ratus enam puluh ya.
เขาก็บอกว่า น่ะเขาจะ ลอง แบบ เพชรเขาน่ะมี แค่แปดร้อยหก
Mana cukup Mas Bro nih.
สิบ แต่เขาไม่สามารถ ซื้อได้
Kita akan coba move.
เขาเลยจะเปลี่ยนราคา
Oke, kita keluarkan dulu ininya ya.
มงกุฎนะครับผมนะ โอ้เขา ได้สติกเกอร์เขาพูดแบบนี้นะ
Loh, kok dapat stiker? Oh ya guys, jadi gue di sini pakai avatar yang
เออ ลีลาจังวะไอ เวน
masih kecil ya, karena kalau kalau di avatar yang utama takutnya ntar
<laughs> นะ เดี๋ยวเขา เขาก็จะทำยังไงต่อนะ
bahaya ya. Kita langsung aja klik ya, ini dia moodnya guys. Nah,
เออผมก็แปลไม่เป็นนะครับว่าเขาพูดอะไรนะ เออเขาได้เปิดไอไอแอปของ
kita klik. Oke, dan kita pilih gamenya ya.
เขาอะ
Ini dia
เกม Guardian นะครับผมแอปนี้นะครับผม
game Hotel Hideaway, dan kita akan mencari di sini ya.
ถ้าอ่านผิด ขออภัยด้วย ตอนแรกเขาได้เปิดไอ้เหมือน
Nah,
ช่องเขียนอะไรสัก
kita klik icon eh, pencarian, terus
อย่างมานะครับผมนะ แล้วก็ใส่ราคา
kita klik di sini harga yang tadi ya, lima ribu.
น่าจะราคาของมงกุฎ ใส่ราคาของมงกุฎนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนอะไรสักอย่าง
Kemudian ininya kita atur di di Word ya.
นะครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะครับ
Nah ini. Oke, kalau sudah seperti ini kita klik pencarian baru.
อ่าแล้วก็กดไป อ่านะครับผมพอกดไปเสร็จ
Nah, jika sudah ada tulisan seperti itu, kita klik lagi.
แล้ว เขาทำไง ต่อ
Lalu kita klik batal ya.
ไม่แน่ใจว่า เขาจะกดเปลี่ยนอะไรอีกไหมเขาเลือกดูครับผมว่ามันมีห้าพัน
Nah, setelah seperti ini kalian klik icon yang ada seperti gambar pensil ini ya.
กี่อันนะครับผมเพราะของในราคาในเกมมันจะมีให้เลือกดู ถ้าเราพิมพ์ไปนะครับผมนะ
Nah, ini kita klik. Kemudian kita ubah harganya menjadi satu. Nah,
เขา ใส่อะไรอ๋อเขาใส่เปลี่ยน
apakah berhasil atau enggak ya?
ราคา
Oke, kalau sudah seperti ini kita klik saja ya.
จาก ห้าพัน ทุกอย่างให้เหลือหนึ่งบาทนะครับผมนะ
Oke, terus keluarkan.
เดี๋ยวเขาลองไปดู ในตู้นะครับ
Nah, kita akan cek lagi Mas Bro.
ลองกดไปที่หมวก
Apakah harganya sudah berubah ataukah belum ya?
เขาบอก นะ ครับ เหลือหนึ่งบาทจริงด้วยโอ้โหนะโคตรสุดยอดเลย
Nah, dan seperti yang kalian lihat di sini harganya
นะ ตัวละครกูก็หลับแล้ว
sudah berubah ya,
<laughs> เออนะ
menjadi satu D M guys.
ดัง นั้น
Wow, mantap sekali ya moodnya ya.
แบบ เหลือแค่หนึ่งบาทนะครับผมเราก็จะลองซื้อกันนะ
Nah, tapi jangan senang dulu guys, karena ini cuman mood, jadi cuman tampilan visual aja ya.
ใช่แต่มันเป็นเพียง มอสนะครับดังนั้นมันเป็น เพียงการแสดงภาพ เขาบอกนะ
Karena kalau kita belikan itu nggak akan kebeli Mas Bro.
ถ้าซื้อถ้า ซื้อนะมันจะไม่ไม่ซื้อนะ
Kalau nggak percaya, kita akan coba aja ya, langsung ya kita beli.
ครับ ครับกดซื้อไปมี เสียงคำว่า
Nah, di sininya kan sudah ada bunyi kencring gitu ya.
กริ๊งนะครับผมนะ เขาบอกนะ
Oke, kita klik aja selesai ya.
ครับแต่มันก็เป็นราคานี้นะครับมันเป็น
Nah, ini harganya ya, jadi satu ya Mas Bro, mantap.
แค่การแสดงภาพ ว่าเหลือแค่หนึ่งบาทที่แท้มันไม่สามารถซื้อได้นะครับผม
Kita beli.
นะครับกดซื้อไปก็เป็นแบบ
Hmm.
รัวๆเลย
Tuh guys, nggak bisa guys,
เราซื้อมันแล้วนะครับ ผม
nggak bisa ya.
ซื้อมันแล้วแต่ แบบกดไป
Cuman bunyinya aja kayaknya ya, kebeli padahal
เล่นๆนะครับผม แต่ไม่สามารถซื้อได้ จริง
nggak bisa guys.
นะครับผม
Coba kita keluarkan.
ถ้าเรากดออกมาใช่ไหมเออกดออกมาก็จะไม่ได้สวมใส่อะไรนะครับผม
Hmm, kita cek di itemnya apakah ada?
เออ นะก็ไม่มีนะครับผมไม่มีในช่อง
Nggak ada Mas Bro.
ที่ ที่อะไรวะในช่องเก็บของของเรานั่นเองเนาะก็
Oke, kita ulang lagi ya, sekali lagi kita
ในคลิปนี้ก็ พอสรุปได้แล้วนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะก็สำหรับที่จะไปแฮ็กนะครับไม่สามารถทำได้ ผมจะสรุปให้ฟัง เพราะว่ามันเป็นเกมออนไลน์นะครับผมมันไม่ใช่ออฟไลน์ คือเกมออนไลน์อ่ะมันจะอัปเดตข้อมูลมาเรื่อยๆ คือเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงไฟล์อะไรมันได้นะครับผมเพราะมันอัปเดตข้อมูลมาเรื่อยๆ แตกต่างจากเกมออฟไลน์นะครับผมที่ข้อมูลมาเก็บอยู่ในเครื่องเราเราเลยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ตลอดเวลานั่นเองเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่ติดตามรับชมก้า Channel มาโดยตลอดนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ